วางถังเก็บน้ำเอาไว้ 5 ปี
มาดูอีกทีพื้นทรุดไปแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับและนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างง่ายๆที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านครับ 5 ปีที่แล้วนะครับผมเพิ่งซื้อบ้านหลังนี้มานะด้วยความไม่รู้นะครับแล้วก็เห็นตรงนี้มันเป็นพื้นปูนที่เขาทำไว้แล้วผมก็เลยจัดการเอาแทงน้ำบนดินเนี่ยมาตั้งไว้บนพื้นปูนหลังบ้านครับซึ่งบริเวณนี้ผมไม่ค่อยได้เดินออกมาดูนะผ่านไป 5 ปีเดินมาดูก็เห็นสภาพแบบนี้ไม่รู้นะครับว่าในคลิปมันจะพอดูออกหรือเปล่านะคือทุกคนครับแล้วมันไม่ได้ทรุดด้านเดียวนะมันแทบจะทรุดรอบด้านเป็นแอ่งลงไปเลยนะครับซึ่งตอนนี้ถังผมก็เกยอยู่บนขอบปูนครับซึ่งอันตรายมากนะแบบนี้มันอาจจะทำให้แบบถังเก็บน้ำของเราแตกได้เลยคิดว่าตรงนั้นเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ
วันนี้เรามาทำที่วางถังเก็บน้ำบนดินแบบง่ายๆกันครับ ทุกคนครับบ้านผมเนี่ยถมด้วยดินซีแลกนะครับแล้วก็ top หน้าด้วยดินลูกรังผ่านไป 2 ปี ตอนนี้ดินแน่นมากสำหรับเพื่อนๆที่จะทำตามวิธีผมวันนี้ให้คำนึงถึงความแน่นของดินด้วยนะครับอย่างแรกเนี่ยให้เพื่อนๆปรับหน้าดินให้เสมอกันก่อนครับ เพื่อให้ตั้งระดับได้ง่ายเนี่ยผมจะเทหินเกล็ดลงไปก่อนนะครับหรือเพื่อนๆจะใช้หินคลุกก็ได้นะหลังจากนั้นผมก็จะเกลี่ยให้ทั่วนะตรงนี้ไม่ต้องหนาครับสามารถเกลี่ยบางๆได้เลยแต่พยายามปรับให้ได้ระนาบมากที่สุดนะครับ
สำหรับการตั้งถังน้ำบนดินนะครับบางคนก็อาจจะทำเป็นแท่นปูนไปเลยนะครับบางคนอาจจะซื้อเป็นแบบโครงเหล็กสำเร็จรูปนะครับมาตั้งก็ได้นะครับแต่วันนี้นะผมจะใช้ฝาท่อวงปูนแบบนี้นะในการตั้งนะครับซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าผมอยากได้แผ่นพื้นสำเร็จรูปมากกว่านะครับซึ่งแผ่นพื้นเนี่ยจะรับน้ำหนักได้เยอะกว่านะแล้วก็มีความแข็งแรงกว่าแต่ว่าตอนนี้ในพื้นที่มันไม่มีขายเลยไปร้านไหนก็ไม่มีนะครับก็เลยสุดท้ายก็เลยเอาเป็นวงปูนวงกลมแบบนี้มาตั้งดูแล้วกันซึ่งเดี๋ยวพอผ่านไปนานๆนะครับจะมาทำรีวิวให้ดูอีกทีนะว่าวางแล้วนะครับมันจะแตกมันจะร้าวหรือว่ามันจะทรุดหรือเปล่านะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวต้องแก้ไขแบบนี้ไปก่อนจริงๆวงปูนแบบนี้ผมเคยเห็นชาวบ้านนะครับเขาเอาวงต่อขึ้นไปสูงๆเลยแล้วเอาแท้งน้ำ2คิวไปตั้งนะมันก็วางได้นะครับซึ่งหมายความว่าแท้งน้ำของผมมันมาแค่1คิวแต่ตอนนี้ต้องแก้ไขแบบนี้ไปก่อนพื้นที่ที่จะวางวงปูนนะครับผมก็ปรับให้มันเรียบร้อยแล้วแหละเนาะทีเนี้ย ก็จะเอาทรายนะครับมาเท ปึ๊บเอาเฉพาะตรงที่เราวางวงปูนเนี่ยแหละมันจะได้ไว้แบบปรับ พื้นที่นะครับให้มัน เสมอกันจริงๆ แบบนี้นะมันก็จะแน่นปึ๊กเลย เวลาเราวางพื้นนะครับเราก็ต้องปรับระดับนะวิธีปรับนะครับเราก็ใช้วิธีขยับเอาเนาะซึ่งผมใช้วงแบบ วงเมตรหนึ่งอ่ะมันจะขยับยากนิดนึงแบบนี้โอเคนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการปล่อยน้ำจากระบบเดิมนะครับ เพื่อเตรียมย้ายถังของเรานะครับ ไปตำแหน่งใหม่นะ
จะบอกว่าถังเก็บน้ำมาตอนยกข้ามกำแพงอ่ะทุลักทุเลมากครับเพราะว่าก้นถังเนี่ยมันมีโคลนด้วยเลยไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับถ่ายไว้ได้แค่นี้นะแต่สุดท้ายก็ยกข้ามมาได้
โศกนาฏกรรมคือในถังเก็บน้ำของผมอ่ะมันมีแต่โคลนเต็มเลยครับเพราะบ้านเราเนี่ยใช้น้ำบาดาลนะ ตอนนี้นะครับก็เลยต้อง จัดการนะครับทำการล้างถังเก็บก่อน
ตอนแรกก็คิดว่าวางวงปูนจะจบนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องวางเครื่องกรองน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำอีกสุดท้ายก็ต้องเทพื้นเพิ่มอีกนิดนึงอยู่ดีซึ่งพื้นตรงนี้ผมใส่เหล็กไปด้วย3เส้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถรับน้ำหนักได้จริงๆเพื่อนๆจะเอาแผ่นพื้นสำเร็จหรือบล็อกทางเดินมาวางก็ได้นะครับแต่ของผมเนี่ยปูนมันเหลืออยู่ถุงนึงพอดีครับก็เทได้แค่นี้แหละ
โอเคนะครับตอนนี้ทุกคนถังเก็บน้ำบนดินของผมนะครับก็มาวางบนตัวแผ่นฝาส้วมของเราเรียบร้อยแล้วนะถามว่าใช้งานได้ไหมต้องบอกว่าใช้งานได้นะครับสำหรับถังเก็บน้ำบนดินที่ไม่เกิน1คิวนะครับหรือ 1,000 ลิตร สามารถใช้แบบนี้ได้นะแต่ถ้าจะให้ดีกว่าวงปูนแบบนี้นะครับก็คือพวกแผ่นพื้นสำเร็จก็จะแข็งแรงมากขึ้นและอย่างที่บอกไปคือเทปูนอ่ะคือ the best ดีที่สุดแล้วทำไมผมถึงมั่นใจว่าวงปูนใช้ได้นะครับทั้งที่พื้นปูนเก่าที่เขาเทไว้มันยังแตกพื้นที่อยู่หลังบ้านผมอ่ะมันถูกถมขึ้นมาก่อนด้วยทรายแล้วเขาก็เทปูนทับหน้าโดยที่ไม่มีเหล็กครับก็คือผมดูจากรอยแตกนะข้างในไม่มีเหล็กเลยแล้วก็ข้างล่างพื้นเนี่ยตอนนี้กลวงหมดเลยนะครับเพราะว่าทรายเนี่ยมันโดนน้ำท่วมนะแล้วมันก็ไหลออกไปหมดละพูดง่ายๆครับมันคือคอนกรีตที่ไม่มีเหล็กอยู่ข้างในนะแล้วก็วางลอยๆอยู่เลยดังนั้นพอเราเอาถังน้ำที่มีน้ำหนักเยอะๆไปวางอ่ะมันก็เลยทรุดครับซึ่งบ้านที่ผมซื้อมาหลังนี้มันก็เป็นบ้านมือสองนะผมก็ไม่รู้นะครับว่าตอนเขาสร้างอ่ะเขาสร้างมายังไงรู้อีกทีก็คือเกิดปัญหาแล้ว
การใช้ฝาบ่อวงปูนแบบนี้ทั้งประหยัดเวลาแล้วก็ถูกมากครับค่าใช้จ่ายแค่180 บาทเท่านั้นเอง
วันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับแชร์ไอเดียการทำงานกันแล้วกันนะส่วนสัปดาห์หน้าจะมาพูดถึงเรื่องการติดตั้งระบบกรองน้ำตั้งแต่ถังน้ำบนดินการเลือกปั๊มน้ำการเลือกสารกรองแล้วก็วิธีการติดตั้งเครื่องกรองนะครับเต็มระบบไปเลยนะติดตามชมสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามาติดตามชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด 800,000 Subscribe อย่าลืมไปติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
แชร์กันไปให้ผมด้วยนะครับ